สวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับคุณป้าชื่ออะไรนะครับลายเปรมเพชรวันนี้คุณป้าเดินทางมาร่วมประชุมกับผลิตภัณฑ์คอนโทลที่บ้านคุณดานะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับคุณป้าเจ็บปวดเป็นอะไรฮะก่อนหน้านี้ก่อนเป็นมะเร็งโพรงมลูกเป็นมะเร็งที่โพรงมลูกกี่ปีมาแล้วครับตั้งแต่50ปี2550นะครับ แล้วหายไปแล้วเหรอฮะก็ไปลาวิถีหมอไม่นัดแล้วนะว่าไม่มีแล้วโอ้เลยฮะโอไปตรวจแล้วไม่เจอแล้วะครับแล้วล่าสุดนี่เห็นทราบว่าไปเจ็บป่วยอะไรมาอีกอ่ะที่คอก็ที่คอมันนะะจะเป็นก้อนขึ้นมาอีกโอ้แล้วไปเช็คอีกแล้วเป็นก้อนก้อนอะไรขึ้นมาฮะหมอว่าหมอก็สงสัยว่าจะเป็นเนื้อเนื้อลายอีกขึ้นมาอีกใช่ไหม มะเร็งจะเป็นขึ้นมาอีกอที่ก็เลยเจาะเอาเนื้อไปเช็กดูทีอ๋อครับบอกว่าไปเช็คแล้วตรวจผลแล้วว่าไม่มีนะป้าเนื้อร้ายไม่มีแล้วมันบวมขึ้นมาอย่างไงฮะมันก็บวมขึ้นมาอีกเลขครับแล้วหมอนัดให้ไปเจาะอีกอ๋อฮะไปเจาะเอาคราวนี้ต้องเอาเจาะเยอะต้องวางยาสลบป้าก็เลยไม่สะดวกไม่อยากเจาะไม่สะดวกไปเพราะว่าตอนนั้นกําลังทานาเลอฮะ ก็เลยเจอนี่แหละเจอเจอคุณดาเนี่ยนะเอายามากินอ๋อเจอพี่ดาเอาตัวคอนโทรลซึ่งเป็นผิดพลาดเสริมอาหารเนี่ยตัวไหนไปฮะมีสองตัวเนี่ยอ๋อเป็นแคปซูลเนี่ยแหละฮะแคปซูลนี่เนี่อ๋อเดี๋ยวผมซูมเข้าไปที่ผิดพลา์นิดหนึ่งตัวนี้นะทานไปนานไหมฮะกระปุกทานไปหนึ่งกระปุกทานวันละกี่เวลาครับจายเวลาวันละ วันละสามเวลาเวลาละสองเม็ดด้วยวลาละสองแคปซูลโอ้ทานไม่กี่วันฮะที่มันเริ่มวันไม่รู้ไม่ได้นับมันหมดกระปุกแล้วก็อ๋อหมดกระปุกซึ่งมันมีอยู่ห้าสิบแคปซูลนะก็ตกประมาณสักสิบกว่าวันอ่าสิบกว่าวันนะครับแล้วแรกๆกี่วันฮะมันไม่มีอาการปวดเลยฮะทานแล้วไม่มีเลยมันจะคันคันบริเวณที่เป็นก้อนเนื้อตรงนี้นะคันแล้วมันกระดง แดงขึ้นมาบวมตุยเลยเห็นพอดีเองว่าไม่ได้ถ่ายภาพเบื้องต้นว่ามันบวมใหญ่กว่านี้แหละฮะขึ้นแล้วก็คันแต่ตอนนี้ที่กินยาแล้วไม่ไม่รู้สึกคันนะอ๋ออาการอาการคันไม่มีไม่เคยจะมีแล้วอ๋อรู้สึกว่าไม่เ็บมีแล้วแล้วไม่ได้ทานต่อเลยฮะแกทานต่อสิเนี่ยอ๋อก็เลยมาโอ้ครับวันนี้ก็เลยมาติดใจคนขายเจเจติดใจคนแนะนำก็แต่ว่าเป็นบุพเพบุพเพสันนิวาสกันนะครับ ก็คุณป้าเป็นยังไงฮะอยากจะแนะนําผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับคนที่เขากาลังชมคุณป้าอยู่ว่ายังไงดีถ้าเขามีอาการอย่างอาการอย่างคุณป้าเนี่ยแล้วไปกินครับเนี่ยกินไปนะรู้สึกดีโอ้ตัวเป็นแล้วก็กินไปจะรู้สึกดีกันตั้งนั้นเนี่ยเลยฮะคุณป้ายังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นอาหารหรือยาไม่รู้ล่ะกินแล้วให้ชั้นดีไปก่อนใช่ไหมครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบพระคุณป้ามากนะครับอุตสาห์ให้คำอธิบายเกี่ยวกับอาการต่างๆนะครับก็วันหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ